ไฟหรี่ฮะ ไฟต่ำครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับผมคลิปนี้ก็จะมารีวิวไฟหน้า แอล อี ดี รุ่น เอส พี วี สาม นะครับ ในรถ Toyota All New Vios โฉมปัจจุบันนะครับ ในโคม Reflector ขั้ว เอช สี่ ครับ ก็ตอนนี้มืดๆนะฮะ เดี๋ยวลองเปิดไฟดูนะครับ ไฟหรี่ฮะ ไฟต่ำครับ ไฟสูงครับ โอเคไหมฮะ ถูกใจกันหรือเปล่า สว่างขนาดนี้แสงไม่แยงตา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องห่วง ว่าจะไปแยงตารถคันอื่น สีขาววอร์มถูกกฎหมายนะครับผม ตรวจสภาพตลอผ่านแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในกล้องอาจจะจับภาพแบบ อ่า แสงจ้าๆหน่อยนะครับ แต่ความเป็นจริงมันไม่จ้าเลย มันมองแบบสบายมาก ครับ ปิดไฟ ไฟต่ำครับ ไฟสูงครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ไฟสูง ชัวร์ๆฮะ ไกลมาก ขอบคุณครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมสนใจ ลูกค้าท่านใดสนใจไฟหน้า เอส พี แอล อี ดี รุ่น วี สาม ติดต่อสอบถามได้ครับผม ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันให้ สิบแปด เดือนนะครับ ขอบคุณมากครับ